สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนครับ Cookierun Tower of Adventure นะครับกำลังจะเปิดให้เราเล่นในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนแล้วนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ ที่มาแจ้งข่าวนะครับผมให้เพื่อนๆทราบว่าเฮ้ยมันจะเปิดกี่โมง หรือว่าของที่เพื่อนๆจะได้รับจากการลงทะเบียนแล้วก็แจกเนี่ยจะมีอะไรบ้างนั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ อย่างแรกเลยที่ทุกคนควรจะมาทำเอาไว้นะครับผมก็คือการกดไลค์เพจ Cookierun Tower of Adventure Thailand นั่นเองนะครับ เพราะว่าเพจนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตข่าวสารกิจกรรมต่างๆนะครับ และสิ่งที่จะมาบอกทุกคนวันนี้นะครับก็คือนี่ครับเขาได้โพสต์เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่า Cookierun Tower of Adventure นะครับจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเลยนะ Official ไม่มี ซี บี ที อะไรแล้วนะครับ เปิดให้เล่นจริงนะครับ ยี่สิบหก มิถุนายนเวลา แปดโมงเช้า เวลาประเทศไทยเลยนะครับผม อ่า นี่ก็คือเขาก็จัดแจงเป็นเวลาประเทศไทยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันที่ ยี่สิบหก ตอน แปดโมงเช้ามาเจอกันมาสร้างไอดง ไอ ดี รอไว้ได้เลยนะครับผม อ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆสามารถที่จะดาวน์โหลดตัวเกมได้แล้วนะครับผม อ่า เมื่อเข้ามาตรงนี้นะครับผมก็จะสามารถเข้ามาลองดูหน้า interface อะไรพวกนี้ก่อนได้นะครับผม แต่ว่าจะยังเข้าเกมไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็โหลดเตรียมตัวไว้ก่อนก็ได้ครับผมเน่อ่า ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ขึ้นเวลาแบบนี้นะครับ อันนี้ ยี่สิบห้า อ่า มิถุนาเพราะว่ามัน time zone คนละ time zone กับเราเนาะ อ่า ของเราจะเปิด ยี่สิบหก ตอน แปดโมงเช้านั่นเองนะครับ อ่ะ โอเคนะฮะ นอกจากนี้มีอะไรอีกนี่ครับ อันนี้จะเป็นการสรุปของแจกนะครับ ที่เราจะได้รับกันทุกคนเลยนะครับผมที่มีการดาวน์โหลดติดตั้งเกมนั่นเองนะครับ นี่ผู้ที่ได้รับก็คือผู้เล่นทั้งหมดที่ติดตั้งเกมนะครับ วิธีมอบรางวัลนะครับ มอบให้ทางกล่องจดหมายภายในเกมนะครับ อันนี้แหละสำคัญเลยนะครับ ก็คือเกมเปิดมาเนี่ยแจกอะไรบ้างหนึ่งเลยครับ ทุกคนจะได้คุกกี้รสคาโมไมล์สาย support นะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้ อ่า จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสาย support เนาะ ใครที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้ของผมก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับน้องคาโมไมล์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัว heal ที่สามารถวางตัวถ้วยน้ำชานะครับ แล้วก็ heal เพื่อนๆที่อยู่ในวงได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นศัตรูเนี่ยมันจะยิงด้วยนะ เออ มันจะยิงทำ damage ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว support ที่เอามาใช้ช่วงเริ่มเกมได้ดีนะครับ เราก็เน้นไปหาตัว damage เอานะครับ อ่า แล้วก็จะมีท่าไม้ตายที่สามารถ heal เพื่อนๆรอบๆแบบนี้ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแจกที่ทุกคนจะได้รับอยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้มีอะไรอีกนะครับ จะมีคริสตัล สามพัน นะครับคริสตัลก็จะเป็นค่าเงินในเกมครับที่เอาไว้ทำได้หลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะการสุ่มกาชานั่นเองนะครับซึ่งการสุ่มกาชานั้นนะครับผมนี่ฮะก็เรียกได้ว่าถ้ามาตามภาพนี้จริงๆนะครับผมการสุ่มหนึ่งครั้งก็จะใช้ สามร้อย เพชรนะฮะแล้วก็สุ่มสิบครั้งจะใช้ สามพัน นั่นเองนะครับ สามพัน คริสตัลก็คือได้สุ่มสิบครั้งนะฮะเออนะก็แอบน้อยไปนิดนึงนะตอนแรกผมคิดว่าจะครั้งละพันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูตอนเปิดจริงๆอีกทีนึงนะเผื่อว่าข้อมูลมันอาจจะปรับเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ยังได้ตั๋วสุ่มคุกกี้ทั่วไปอีกสิบนะครับอ่าตั๋วสุ่ม artifact ทั่วไปอีกสิบนะครับเกมนี้จะมีสองอย่างให้สุ่มนะครับก็จะมีตัวคุกกี้ให้สุ่มกับตัว artifact artifact เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นการ์ดสำหรับตัวละครนั้นๆใส่แล้วก็จะเสริมความแกร่งให้กับคุกกี้ได้นะครับอ่าแล้วก็จะมีตั๋วแรกตั๋ว raid นะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตั๋วที่เอาไว้ลงระบบ raid นะครับระบบ raid ก็จะเป็นระบบที่ตีบอสเนาะก็จะมีระดับ normal กับระดับ hard ให้เราเนี่ยไปตีกับเพื่อนๆสี่คนนะครับแล้วก็ไปตีบงตีบอสได้นะครับใครยังไม่ได้ดูคลิปบอสผมทำคลิปบอสไว้แล้วไปดูได้เลยนะครับแล้วก็ potion เยลลี่หัวใจนะครับอันนี้ ถ้าไม่ผิดนะน่าจะเป็นตัวที่เอาไว้เติม stamina นั่นเองนะครับเกมนี้มันก็จะมีตัวหัวใจที่เป็น stamina เนาะอ่าไว้ลงคอนเทนต์ต่างๆนะครับอันนี้ก็อาจจะเอาไว้เป็นที่เติมนะอ่าไม่แน่ใจอันนี้ขอ mark ไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะมีตราปั๊มสำหรับลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูในเกมว่ามันเป็นอะไรนะครับซึ่งของรางวัลเนี่ยก็จะมอบให้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับไปจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเลยนะครับก็คือง่ายๆเลยครับใครที่สร้าง ไอ ดี นะครับในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยคุณก็จะได้ของตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับอ่าก็คือแจกกันยาวๆนะอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นของที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันมานะครับลงทะเบียนให้ถึงสองล้านนั่นเองนะครับแล้วล่าสุดรู้สึกว่าจะถึงสองล้านห้าแล้วด้วยนะนี่ฮะสองล้านห้านะครับผมเหมือนจะแจกอะไรเพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับผมซึ่งของรางวัลตรงนี้นะครับก็คือของรางวัลที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยแหละนะครับผมก็จะรวมไว้ให้หมดแล้วนั่นเองนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตอนนี้เพื่อนๆสามารถที่จะดาวน์โหลดตัวเกมได้แล้วนะจะเข้ามาที่หน้าเพจแล้วกดโหลดตรงนี้ก็ได้นะครับมันก็จะลิงก์ไปที่แบบว่า Google Game Play App Store หรือว่าจะเป็นตัว Google Play นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะเล่นใน ระบบปฏิบัติการตัวไหนนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็มีกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะยังเล่นทันกันหรือเปล่านะครับก็คือกิจกรรมตัวนี้กิจกรรมแท็กเพื่อนนะฮะซึ่งอันเนี้ยมันถึงแค่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนาก็คือวันนี้เลยฮะที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับตรงนี้นะถ้าเกิดใครแบบเฮ้ยมาดูวันนี้พอดีแล้วมาเล่นเนี่ยก็มีโอกาสลุ้นนะครับได้ตัวเพชรห้าร้อยอันนั่นเองนะได้คริสตัลห้าร้อยอันนะครับซึ่งได้ทั้งสี่คนเลยนะเพราะว่ากิจกรรมนี้ก็คือให้เราเนี่ยมากดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็แท็กเพื่อนอ่าแท็กเพื่อนอีกสามคนนะครับแล้วก็ ใส่ในตัวของ แฮชแท็ก cookierun ศึกคุกกี้บุกหอคอยนั่นเองนะครับก็รีบมาเล่นกันก่อนเผื่อได้แล้วก็เดี๋ยวประกาศรายชื่ออีกทีนึงเนี่ยวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนั่นเองนะครับผมอ่าก็ลองมาเล่นดูได้เผื่อจะได้เพชรเอาไว้เปิดกระชงกระชากันนะครับโอเคนะฮะที่เหลือเดี๋ยวเรารอไปลุยกันในเกมเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเอ่ออดใจรอไม่ไหวแล้วพรุ่งนี้ แปดโมงเช้านะครับใครที่ว่างๆนะครับเล่นนะฮะก็เข้ามาดูใน stream ผมก็ได้เดี๋ยวผมจะมา stream แล้วก็เล่นไปพร้อมกับทุกๆคนเลยนะครับผมโอเคครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันอันนี้ก็จะเป็นเหมือนคลิปข่าวสารสั้นๆให้เพื่อนๆได้มาฟังกันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับและถ้าอยากให้ทำคลิปของเกม Cookierun Tower of Adventure แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ